สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ทุกคน วิชาภาษาไทยทักษะภาษาโดยคุณครูมาลีตั้งทางธรรมวันนี้ เราจะไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปบทที่สี่ค่ะ เรื่องกลัวทำไมนะอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ โรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปเลยอ่าค่ะเปิดไปหน้าหกสิบเล่มนี้นะคะพาทีทักษะพาทีเรามาอ่านกันดีกว่าสระสระอือนะสระอืออ่านักเรียนดูรูปร่างหน้าตาเขาสระอือมีสระอือแล้วก็มีออ่างนะเรามีสระอือแล้วก็ไม่มีออ่างอ่านว่าอือออกเสียงว่าอือนะคะมาอ่านพร้อมคุณครูค่ะสระอือที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียง สระอือที่มีตัวสะกด จะไม่มีออ่างเคียงมาหมายความว่าอย่างไรนะมาดูเขานี่สระอือนะคะเอากอไก่ใส่สระอือเข้าไปกออืออ่านว่ากืออันนี้คือสระที่ไม่มีตัวสะกดตามหลังนะคะจะมีออ่างเคียงนะจะมีออ่างเคียงตัวที่ไม่มีตัวสะกดจะมีออ่างเคียงกออือกือดออือดือตออือตืออ่านพร้อมครูค่ะถออือถือสออือสือหออือหือคออือคือชออือชื่อมออือมืออ่านี่ไม่มีตัวสะกดนะคะไม่มีตัวสะกดค่ะไปต่อไปต่อที่หน้าหกสิบเอ็ดเปิดไปอีกหน้าหนึ่งอ่านตัวทีนี้นักเรียนมาดูว่าเริ่มมีตัวสะกดตัวสะกดนอนหนูคือแม่กลนะคะพยัญชนะต้นเริ่มมีตัวสะกดเพราะฉะนั้นเวลาใส่สระอืออะไรหายไปออ่างนะคะนักเรียนดูนะสังเกตดูนะออ่างไม่มีแล้วนะคะมีแต่สระอือตัวนี้ตัวเดียวนะคะป้ายอ่านเลยปออือนอปืนหออือนอผืน พออือนอคืน ยออือนอยืนอ่าทีนี้มีตัวสะกดมอม้านะ มอม้าแม่อะไรคะแม่กลมนะคะดออือมอดื่มลออือมอ ลืม ยออือมอยืม ออือมออืม นะคะ ไปที่ตัว สะกดดอเด็กดอเด็กแม่อะไรคะแม่กดค่ะ ไป ออือดออืด หออือดอหืดชออือดอชืด ยออือดอยืดนะคะไป อันต่อไป อ่านคำสะกดคำ มอม้าพยัญชนะต้นสระคือสระอือตัวสะกดคือดอเด็กนะคะอ่าน มอม้า มออือดอ มออือดอมืดนะ ไปต่อ หน้าหนึ่ง หกสิบสอง ฟอฟันสระอือนอหนูนะคะฟออือนอฟออือนอเฟินยอยักษ์สระอือนอหนู ยออือนอยืนไม้วรรณยุกต์ด้วยไม้เอกยื่น เอาไม้ กอลอนี่เป็นตัวควบกล้ำนะคะพยัญชนะต้นควบกล้ำกอลอ กอลอสระอือนอหนูนะ กอลออือนอกลืน อ่า นี่มีปลอพยัญชนะต้นคือควบกล้ำ อ่าสระอือ ตัวสะกดนะคะแล้วก็วรรณยุกต์ มาม้าวรรณยุกต์ไม่โทนะคะอ่าน ปลออือมอปลืมไม้โทปลื้ม อ่ะเก่งมากค่ะไปไปต่อเลย มาสรุปการใช้สระ ไอ้สระอือขอโทษนะ สระอือหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เนาะ สระอือแล้วมีออ่างด้วย ถ้าถ้าเขียนเต็มๆนะ อ่าแรกเลยสระอือที่ไม่มีตัวสะกดตามหลังก็จะมีตัวออ่างเคียงหมายความว่าจะต้องมีตัวนี้ถ้าไม่มีตัวสะกดตามหลังนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่ามือ ไม่มีตัวสะกดนะ คำว่าดือ ไม่มีตัวสะกดคำว่าถือและคำว่าลือ นักเรียนดูค่ะไม่มีตัวสะกดก็จะมีออ่างเคียงมีออ่างตามหลังมีมีออ่างติดมา ส่วนคำต่อไป อ่าคือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดก็จะไม่มีออ่างเคียงหมายถึงว่าถ้ามันมีตัวสะกดตามหลังมันตัวออ่างก็จะหายไปยกตัวอย่างเช่น มืด นะคะตื่น ขึ้น และยืดนะคะ ไปต่อ ไปที่การบ้านเราแล้วค่ะ การบ้านให้เปิดหน้าสี่สิบ นะคะ หน้าสี่สิบ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากภาพ ในนี้ภาพอะไรเอ่ย เด็กทำอะไรคะเนี่ย เด็กพนมมือ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนแต่ง เอาคำว่าพนมมือมาแต่งเป็นประโยคนะคะ ต่อไปรูปภาพนี้คือเพชร แม่ฉันมีเพชร แม่ฉันซื้อเพชร แล้วก็ว่าไปพนมมือก็ เพื่อนฉันและฉันนั่งพนมมืออะไรผมว่าไปนะคะ ต่อไปมีอีกหน้าหนึ่งหน้าสี่สิบเอ็ดสู้ๆนะโดเรมอนบอกสู้ๆ อันนี้คำว่าอะไรเนี่ย เอ๊ เรียนแล้วเราเรียนมาแล้วในเนื้อเรื่องค่ะคำว่าเต็นท์ อ่ะนักเรียนก็ตั้งแต่งประโยคไป ป้ายไฟฉายนี่อะไรเอ่ย หินค่ะก้อนหินนี่อะไรคะ ยุ่งยุงและ ที่พักนะคะให้นักเรียนแต่งเป็นประโยคมาก ต้องทางส่งงานเอายังมีอีกเนาะ ยากโอ้เจ้าโดเรมอนบอกยากไม่ยากหรอกค่ะง่าย อ่าหน้านี้ง่ายง่ายสุดเลยงานหน้าเนี้ย ง่ายสุดๆเลยค่ะให้นักเรียนคัด ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะฝึกอ่านด้วย ฝนตกแล้วชวนกันวิ่งรวดเร็วจริงลืมดูทางทันใดฟ้าที่สว่างกลับมืดมิด เหมือนปิดตาอันนี้แต่เลยคัดลายมือเลยค่ะคัดลายมือคัดลายมือคัดตัวเต็มบรรทัดมีหัวด้วยนะคะดูนะคะก็ต้องมีหัวแล้วคัดตัวเต็มบรรทัดไม่ใช่หวัดหวัดมาไม่น่ารักเลย นะคะ แล้วโดเรมอนบอกยากไม่ยากค่ะง่ายสุดเลย ช่องทางส่งงานคุณครูค่ะอันนี้ คิว อาร์ code ค่ะ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ ห้า หก แซด จี เอ็น เอส แซด อย่าลืมเขียนบอกชื่อที่อยู่ให้บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะคลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย